สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยฟิล์มมีแผนจะพาแม่นะคะ กับน้องฟิลเนี่ยไปเที่ยวกัน ก็คืออันนี้จะเป็นเหมือน one day trip ที่จังหวัดชลบุรีเลยนะคะ แล้วก็รอดูกันด้วยนะว่า 1 วันในวันนี้เนี่ยเราจะพาแม่กับน้องฟิลเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง แต่ว่าฟิล์มเป็นคนขับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ที่ฟิล์มอยากไปนะคะ
อย่า
<laughs> อย่างที่แรกเนี่ยก็จะเป็นแถวม.บูรพานะคะ จะเป็นสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล ก็คือจะเป็นเหมือนแบบว่าอควาเรียมหรือเปล่าแล้วก็มีแมงกะพรุนอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ฟิล์มอยากไปราคาเข้ามันไม่แพงด้วยนะคะ ก็เลยจะพาแม่กับน้องฟิลไปเปิดหูเปิดตาดูพวกสัตว์ใต้ท้องทะเลกันสักนิดนึง
โอ้โฮ
แล้วก็ตามด้วยขนมเปี๊ยะลาวาของน้องฟิลนะคะ คือฟิลบอกว่าอยากไปฟิล์มก็โอเคมันห่างกัน4 นาทีเองทุกคน
ใช
ค่ะ
่
แล้วก็ต่อไปเราก็จะไปฝั่งชายหาดกันบ้างนะคะ ก็ก่อนไปชายหาดเราจะขึ้นเขาสามมุกนะคะ แล้วก็ไปคาเฟ่ดูลิงถ่ายรูปอะไรแถวนั้นไปก่อนนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ค่อยไปทะเล ก็คืออันนี้จะเป็นทริปคร่าวๆของเรานะคะ งั้นเดี๋ยวรอดูกันด้วยค่ะว่า 1 วันของเราเนี่ยจะเป็นยังไง เย้
เย
ไปกั้นค่ะ
ไปขับรถลุย ติ้งติ้ง
เนี่ยขับรถให้
คือฟิล์มต้องขับค่ะ
อ๋อ
โอเค หลงไม่หลงก็รอดูกันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ถึงสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลของม.บุรพาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือค่าเข้าคนละ 80 นะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ถ้าเป็นเด็กก็ 40 บาทค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินดูในนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างแต่ว่าทางเข้าก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนตู้ปลาใช่ไหมแม่คือตื่นเต้นใหญ่เลยนะทุกคน
ค่ะ
มีหลายตัวเลยเลย
แค่ทางเข้าก็สวยแล้วอะตู้ปลาเขาอะ
ใช่ราคาไม่แพงด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูในนี้กัน
ค่ะ
ค่ะ ปลาเยอะมากทุกคนปลาผีเสื้อครีบยาว
นี่ผู้มีความรู้
อ้าวปลาอยู่ข้างบน
<laughs> เฉย แม่เหมือนในเรื่องนีโม่ที่ตอนนีโม่อ่ะโดนจับขังในตู้ปลาแล้วคนนี้เขาช่วยอ่ะที่มีแผลที่ตาปะ
เขา เรียกคุณลุงอะไรสักอย่างอะ
ที่เขาเคยโดนเด็กดัดฟันรังแกอะ
ใช่เป็นแผลเลยเหรอ
ใช่ นี่น่าจะใช่ตัวเดียวกันนะคะ ดูจากสีอะไรเงี้ย น้องฟิลก็คือเป็นบล็อกเกอร์ละหนึ่ง
น่ารักมาก
<laughs> น่ารักจริง
ชอบไหมน้องฟิล
อยากเอาไปเลี้ยงสักตัว
<laughs> ชอบ
นี่เหมือนตัวข้างหลังเลย
ใช่ ข้างในยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้คือแค่แบบว่ารอบนอก ดูสิ โว้
มันเหมือนปลาที่มันมีหนวดปลามีหนวด
ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุกจิ๋ว
ดูดิ
อยู่กันเป็นฝูงเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็พาแม่กับน้องฟิวเนี่ย ดูเหมือนแบบว่าโลกใต้ท้องทะเลกันไปเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงประทับใจกันไหมสำหรับที่แรก
ประทับใจคือแบบรูปเต็มเลย
ใช่ อันนี้ก็คือแค่ที่แรกนะคะ ของทริปนี้ เดี๋ยวเรามารอดูที่ต่อไปกันด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ได้
ลุยต่อ
ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาที่ซอยเปียแล้วแล้วเมื่อกี้เนี่ย เราเลยค่ะทุกคน ก็เลยจะวนไปอีกรอบนะคะ แล้วก็คือร้านเปียนะเปิดแล้ว
ใช่
นี่ข้างหน้าทุกคน
ไม่มีร้านส้มตำ
ใช่มีร้านส้มตำเนี่ยก็จะหาข้าวทานด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมเห็นป้ายไหมมันอยู่ตรงนั้น
ถึงแล้วเปียทะลักบางแสน
ใช่ ถูกต้องขอบคุณนะคะ
สั่งอะไรมาบ้างเนี่ย
สั่งไปเยอะมากตอนที่ฟิล์มกำลังเดินมา
จริงเหรอ พี่เผลอแป๊บเดียวคือสั่งเสร็จแล้วจ่ายตังค์แล้ว
ก็ 500กว่าบาทอ่ะ ก็เยอะอ่ะ
โอ้แต่ว่าดูดิทุกคนร้านเพิ่งเปิดเองนะ
ใช่ มันเยอะมาก
พอใช่ไหมที่ซื้อไปอ่ะ
อ๋อ
โอเค
ตอนแรกๆตอนแรก
อันนี้ก็จะเป็นที่ที่สองที่จะพาน้องฟิวมาก็คือร้านนี้โดยเฉพาะนะคะ
ๆใช่
โอเค ลุย
ไปชิมกัน
ยังไม่ลุยต่อใช่ไหมขอชิมก่อนใช่ไหม
ได้
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เอารถจอดแล้ว แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดชมวิวนะคะ ตรงเขาสามมุก จ้าเอ๋
ป้าเอ๋
จ้าเอ๋ แล้วก็ถ้าเลยลงไปอีกอ่ะจะเป็นเลเทมนะคะ จะเป็นคาเฟ่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมายืนถ่ายรูปตรงนี้ก่อน เห็นเขารีวิวแล้วแบบมันเกาหลีมากอะแม่ เนี่ย เช่นมุมนี้ก็คือแบบ <laughs> เราดูในคลิปว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันนะคะ คือบรรยากาศดีมาก ดูสิ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวได้บรรยากาศอะไรกลับมา เดี๋ยวเราก็จะถ่ายเก็บไว้ให้ดูในคลิปนะคะ
โน่นเขาน้องมาถ่ายรูปอีกแล้ว
งั้นฟิลถ่ายรูป Care Bear แม่ถ่ายรูปให้หนูดีกว่า นี่เราเปลี่ยนพ็อปใหม่ด้วยนะคะ เปลี่ยนเป็นกระโปรงยีน ไปถ่ายรูปกัน <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ถึงหาดจอมเทียนแล้วค่ะ ก็คือฟิล์มเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เพราะว่ามาทะเลเราก็ต้องเป็นชุดชิล
อืมอร่อย
ๆ นี่มาถึงก็คือสั่งปลาหมึกทานเลยนะคะ ส่วนบรรยากาศที่นี่ก็คือคึกคืนค่ะ มาถึงตอนบ่ายสองครึ่งนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าก็ถือว่าโอเคนะคะ ทุกคนเป็น one day ของฟิล์มเนาะในวันนี้ เป็น vlog แบบอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าฟิล์มเพราะฟิล์มก็ถ่ายแบบ real ๆเห็นเป็นบรรยากาศแทนละกันนะคะ
ใช่เพราะว่าเรามาพักผ่อนด้วย
ส่วน ใช่แล้วส่วนตอนนี้ก็คือขอนั่งพักแบบนี้ไปสักพักนะคะ แบบให้ลมเข้าหน้าหน่อยเพราะฟิล์มแบบเมื่อยกับการขับรถมากๆ แต่ก็ถึงอย่างปลอดภัยนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวแบบว่านั่งพักหายเหนื่อยปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินเล่นริมหาดกัน นี่นะคะทุกคนเมนูของเรามาแล้วหนึ่งเมนูก็คือปูนึ่งนะคะ
ใช
ก็อันนี้คือเราสั่งมาแบบว่าเขาเสิร์ฟปุ๊บเราทานได้เลยนะคะ
่ ถูกต้อง
ใช่ไม่ต้องแกะ
แล้วคือเรามา3คนจานใหญ่อย่างนั้นเลย
ใช่
มีพ่อมาด้วยนะจานกระติดหนึ่งพ่อน้อยใจแล้วนะน่ะ
<laughs> จานแค่แบบแค่เนี้ย
โอเคอ่ะฟิวชิมเลย
ไม่ค่ะ มาชิม
พี่พิม
อืม
ทุกทีเราสั่งมาไม่กี่ตัวใช่ไหม
อือหือ รอบนี้ก็คือแบบหนำ
จุใจไม่ได้มาเที่ยวนาน
ๆใช่นานๆทีจะได้พักผ่อนนะคะ ชิล
อืม
ถ้าแม่ไม่กินเนี่ยโลนึงก็หมดได้นะเราสองคนเนี่ย
จริงจัง
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูก
หวานหวานอ่ะ
เหรอ
อ่ะ
โอ้
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่ฟิล์มเนี่ยกินปูนึ่งไปใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ มาเดินหาดจอมเทียนแบบคร่าวๆแล้วกันแบบสั้นๆแบบนึงก็คือลมเย็นมาก แล้วก็คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ฟิล์มก็มาถึงตอนบ่ายใช่ปะแดดก็ไม่ค่อยมีด้วย คนก็คือไม่ได้เยอะอย่างที่คิดแต่ว่าก็จะมีเด็กๆนะคะ มาเล่นน้ำกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนฟิล์มเด็กๆก็คือจะมาเล่นน้ำแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้เริ่มโตเริ่มแบบถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วเอาแค่รูปแล้วก็กลับบ้านนะคะ นี่น้องฟิล์มมาแล้ว
ดื้อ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 
ดื้อ ดื้อดื้อดื้อ มั่วมั่วไม่ใช่ละโอเคแล้วเมื่อกี้เห็นมีเมนูอะไรมาเสิร์ฟนะน้องฟิว ยำไข่แมงดา
เออยำไข่แมงดาก็รู้นี่
เพิ่งนึกออกเหมือนกันเมื่อกี้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆของตัวชายหาดนะคะของหาดจอมเทียนงั้นเดี๋ยวเราไปทานเมนูที่เขาเพิ่งมาเสิร์ฟละกัน
ไป
เริ่มแบบว่าเปรี้ยวปากแล้วนะคะไป ตอนนี้นะคะเราก็หาอะไรทานที่หาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ได้เดินเล่นได้รูปกลับมาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราก็จะไปที่พักกันต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ่าย 3:30แล้วนะคะแล้วก็ที่พักกับตัวหาดเนี่ยห่างกันประมาณ15นาทีกว่าจะถึงนั่นก็เกือบ4โมงนะคะและเห็นพ่อบอกว่าพ่อเนี่ยน่าจะตกหมึกเสร็จประมาณ 4-5 โมงฟิล์มก็เลยโอเคเดี๋ยวเรารีบกลับไปที่พักแล้วก็เดี๋ยวเลยไปรับพ่อต่อเลยละกันนะคะงั้นเดี๋ยวเจอกันค่ะตอนถึงที่พักนะคะเดี๋ยวฟิล์มขอขับรถก่อน โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราออกจากหาดแล้วใช่ไหมฟิล์มก็บอกว่าฟิล์มจะมาที่ห้องพักใช่ปะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะก็คือจะมีเตียงใหญ่1เตียงตามนี้เลยนะคะเราก็จะมีเป็นเตียง2ชั้นนะคะที่ฟิล์มกับฟิลเนี่ยจะนอนด้วยกันแล้วก็มีห้องน้ำด้วยแล้วก็มีระเบียงนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องคร่าวๆที่เราแบบว่าจะมาพักในคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเช็คเอาท์ออกนะคะแล้วก็กลับบ้านก็คือเป็นเหมือนแบบว่าจองห้องไว้นอนเฉยๆนะคะเพราะว่าวันนี้เราเที่ยวมาทั้งวันนะคะส่วนพ่อก็ตกปลามาทั้งวันเราก็เลยพักที่นี่แล้วกันยังไม่กลับบ้านนะคะพรุ่งนี้ค่อยกลับบ้าน
ใช่เพราะถ้ากลับเลยมันจะเหนื่อย
งั้น ใช่งั้นเดี๋ยวเราทำอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปรับพ่อกันนะคะงั้นเดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยเข้าไปที่พักแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปดูบรรยากาศภายในที่พักของเราว่าเป็นยังไงฟิล์มก็ขับรถมารับพ่อเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าพ่อดูแบบว่าอิดโรยมากนะ
ครับ เหนื่อย
เออดูแบบไม่มีชีวิตชีวาเลย โอเคพ่อ
วันนี้แดดมันร้อนร้อนจริงนะกลางทะเลไม่มีลมด้วยแบบโอ้โหหมดหมดจริงๆอ่ะหมดแบบไม่เหลือก๊อกสองเลยอ่ะ
<laughs> แต่เห็นว่าได้ปลาหมึกมาตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าตอนตกได้ก็สนุกแต่หลังจากนั้นก็คือร้อนนะคะดูสภาพสิ
ถูก โรยลานะ
ก็คือไปตั้งแต่7 โมง
ไม่ตื่นตี 2:30ดีกว่า
<laughs> ตื่นตี 2:30ออกประมาณตี 4นะคะ
นะฮะ
มาถึงท่าเรือตรงเนี้ยประมาณ7 โมงตกถึงกี่โมง
ก็เพิ่งขึ้นมาตอน5 โมงหน่อยๆ
นะทั้งวัน
เออ ก็ตั้งแต่ตี 2:30อ่ะจนถึงตอนเนี้ยไม่โรยได้ไงแล้วพ่อขับรถมาอีก2 ชั่วโมงกว่าครับ
อืม
แล้วถ้าวันนี้ไม่ได้พักที่พักที่โรงแรม
ใช่
ก็นอน
เออ อ๋อไม่
ตุยเย่
พ่อใช้ผ้าเย็นกินเครื่องดื่มหน่อยแล้วเครื่องดื่มชูกำลัง <laughs> คาราบาวแดง
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวก็มีแรงใช่ไหม
แล้วขับไปถ้าเหนื่อยพ่อก็แวะปั๊มนอนแค่นั้นแหละ สักชั่วโมงหนึ่งตื่นมาพ่อขับต่อได้
โอเค แต่ว่าสุดท้ายแล้วคืนนี้เราก็มีที่พักนะคะเราค่อยกลับกรุงเทพพรุ่งนี้แล้วก็ตอนนี้ก็คือก่อนที่จะกลับที่พักอะเราแวะทานข้าวนะคะงั้นเดี๋ยวกับข้าวมาปุ๊บเดี๋ยวเรามาถ่ายกันต่อค่ะแล้วก็เจอกันอีกทีตอนถึงโรงแรมนะคะ
ครับ ครับผม
แต่เจ๊ แอบหนึ่งสองสาม ตอนนี้นะคะฟิล์มก็กลับมาที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยทานข้าวเย็นเสร็จฟิล์มก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เตรียมตัวพร้อมนอนมากส่วนพ่อ <laughs> นี่ทุกคนพ่อก็คือแย่งคิวอาบน้ำฟิล์มนะคะ ฟิล์มก็เลยได้อาบหลังพ่อนะตอนนี้พ่อก็คือใส่ชุดนอนนอนแล้ว โอเคค่ะทุกคน ส่วนแม่ก็คือเล่นเกมนะคะ รอน้องฟิวอาบน้ำเนาะ เพราะว่าแม่อาบคนสุดท้าย น้องฟิวก็คืออาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนั่นเอง และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่ฟิล์มเนี่ยได้มาทำเป็นคลิป one day เนาะ แต่ว่าวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเราก็วนเวียนไปมานะคะ พัทยาบางแสนอยู่2ที่แบบนี้นะคะ แต่ก็สนุกดีค่ะทุกคนตามแผนที่ฟิล์มได้แบบว่าlist ไว้อะไรเงี้ยเราก็ไปครบแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆได้ลูกออกมาเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย